ผมใช้วิธีแบบนี้ บูชกลางใส่ แป้น ผมใช้เป็นแป้นเบอร์ 17 อันนี้มันเป็นชุดหน้าของ
ทวัดเป็นอะไร
Honda
ฮะ
แป้นเบอร์ 17 ลอง
ไม่ต้องเล่นขนาดนั้นเดี๋ยว
แล้วก็ใส่ลูกปืน
มันเขียนลื่นจะตายห่าปากกาเล่มนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแก้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวใส่ล้อแป๊บนึง หลังจากที่ใส่ล้อไปแล้วครับมาเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าบูชกลางมีผลกับ ความลื่นของล้อขนาดไหน
ทำให้ดีๆนะทำดีๆพลาดนะ
ต่อให้เราขันได้ขนาดไหนล้อก็จะยังคงลื่นอยู่เหมือนเดิมครับ
ใครกับเขาไหมน่ะ
เนี่ยแหละ
จะมองทำไม
เป็นความลงตัวของบูชกลางกับลูกปืน
มองแม่ดิ แม่นั่งอยู่นี่
แล้วก็มันจะมีสาเหตุมันจะมีผลที่ตามมาคือลูกปืนแตกบ่อย ใช้ไปไม่เท่าไหร่ลูกปืนแตกเปลี่ยนใหม่ไปไม่เท่าไหร่ก็ลูกปืนแตก
บ้านกัน
สาเหตุจากบูชกลางล้วนๆเลยครับอันนี้
ทำไมเธอไม่กลับ